รู้ นะ มาดูกัน ข้อนี้ครับหมากดำ เดินสร้าง2ห้องจริงครับ หมากดำเดินให้ตัวเองมีชีวิตรอดครับ
L3
ให้เวลา3นาทีครับ3 minutes ครับคิดดีๆนะครับ3นาที เม็ดแรกที่ไม่น่าจะใช่เนี่ยคือ L1 L1 ไม่น่าใช่เพราะอะไรเพราะ L1 พอเดินเราเดินอัตลีเขาเดินเชื่อมนะครับ ถ้าเราเดิน เชื่อมล่ะ เขาจะฆ่าด้วยหมากเม็ดนี้ครับ เขาไม่เดินเม็ดนี้แน่นอนเพราะถ้าเขาเดินที่นี่เราเดินที่นี่เป็น2ห้องจริง ดังนั้นเขาไม่มีทางเดินที่นี่เขาจะเดินทำลายห้องที่นี่ ถ้าเราเดินแทงออกเขาถอยกลับ อย่างนี้เรามี1ห้องจริงไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ ถ้าเราเขาเดินอัตลิเราทำไงครับ
ตัด
ตัดหมาก ตายแล้วไม่สามารถรอดได้เช่นกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดที่ L1 ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่ครับ เม็ดที่ M1 นะครับ M1 M1 ถ้าเราเดินที่ M1 มาจะเดินเชื่อมหมากครับ
เชื่อม
ทำไงเราต้องเชื่อมถูกป่ะ
ก็คือโดนลูกเดิมอ่ะ
ครับนะฮะต้องเชื่อมพอเราเชื่อมเสร็จปุ๊บเขาจะเดินค่าที่นี่เหมือนเดิมครับ ไม่สามารถรอดได้เช่นเดียวกันครับผิดครับ เม็ดต่อไปเช่นM3 เดินที่นี่ พอเราเดินที่นี่มันบังคับให้หมากขาวเชื่อมอยู่แล้ว มัน no choice มันบังคับอยู่แล้วพอครับบังคับเสร็จ
L1
ถ้าเราเดินที่ L1 เขาจะกรอกยาพิษก่อนครับ กรอกยาพิษถ้าเรากินเขาจะเดินทำลายห้องที่นี่ครับ ดังนั้นตรงนี้กลายเป็นห้องปลอม นะครับไม่สามารถรอดชีวิตได้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกเราเดินที่นี่ปุ๊บพอมาถึงตรงนี้เนี่ย พอเราเดินเชื่อมพอปิดกรอกยาพิษหมากดำบอกหมากดำเดินที่นี่ ถ้าหมากดำเดินที่นี่หมากขาวหลงกลมาเดินที่นี่หมากดำกินอย่างเงี้ยจะมี3ห้องรอดชีวิตได้ ก็ไม่ถูกจริงๆแล้ว
ใช่เพราะเขาต้องเดิน N1
เขาจะไม่เดิน เขาจะเดิน N1 เยี่ยมมากครับ พอเขาเดิน N1 ปุ๊บหมากดำกิน
กิน
หมากขาว
M2 M1
กรอกยาพิษ
กล่องยาพิษ
ตายไหมตาย
ตาย
ที่ไงแก
ตาย
ตายหมดแล้วนะครับรอดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดินที่ M3 ยังไม่ใช่จุดที่ถูกต้องครับ มีจุดไหนอีกจุดที่ N2 เนาะ N2 ถ้าเราเดินที่ N2
เปลี่ยนเป็น L2
เบียดที่ไหนนะ
เปลี่ยนเป็น L
เบียดที่ L2
เปลี่ยนคำตอบหนูเปลี่ยนคำตอบเป็น
ไม่มี
L3
อ๋อเปลี่ยนคำตอบโอเคแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเดินที่นี่นะครับ N2 หมากขาวจะเดินถ้าหมากขาวเดินเชื่อม เหมือนเดิมครับหมากดำปิดหมากขาวกรอกยาพิษ
พุทธมาพูดแล้วเนี่ย
ตายแล้วรอดไม่ได้นะครับพอกินไปปุ๊บมันเป็นห้องปลอม นะครับหนึ่งห้องจริงกับหนึ่งห้องปลอมรอดไม่ได้ ถ้าเราเดินที่นี่ปุ๊บเขาเดินที่นี่ได้ไหม
ได้
ถ้าเดินที่นี่หมากดำเดินที่นี่
อืม
หมากขาวทำไงครับ หมากขาวตะลิ หมากดำกินอย่างนี้รอดชีวิตนะครับพอเชื่อมปุ๊บรอดพอดี นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เดินที่นี่นะครับพอเราเดินที่นี่แน่นอนเขาเดินเชื่อมก่อนถ้าเราเดินปิดตรงนี้สร้างห้องเขาจะตัดหมากที่นี่ครับ ตายแล้วรอดไม่ได้นะครับถ้าเราปิดที่นี่เขาจะกรอกยาตายแล้วรอดไม่ได้เช่นกัน
พุทธพุทธ
ย้อนกลับมานะครับเพราะฉะนั้นอีกเม็ดหนึ่งที่ทุกคนตอบหลายๆคนตอบนะครับคือเม็ดที่ L3 คำถามคือพอเราเดินที่ L3 เนี่ยพอหมากขาว
N3
ที่นี่ปุ๊บเนี่ย ถามว่าหมากดำจะต้องเดินที่ไหนถึงจะมีชีวิตรอดถามอาจจะเพิ่งตอบนะครับ ขอถาม
ลองบน ลองบน
จะถามคนที่ยังไม่ค่อยได้ตอบเนาะ
ลองบน
ถาม
ลองบน
ปูนปั้นตอบไหนปูนปั้น ตอบไหน
ผมตอบตรง L1 ครับ
L1 ถ้าสมมุติว่าปูนปั้นตอบ L1 หมากดำจะเดินหมากขาวจะเดินเบียดที่นี่ครับ พอหมากดำเดินอัตลิหมากขาวจะเดินเชื่อม
ได้
กลายเป็นห้องปลอมรอดชีวิตไม่ได้ครับยังไม่ถูกนะครับในต่อไปยังไม่ถูก
ลองบน
ถามคนต่อไปนะครับถาม
ลองบน
แป๊บนึงนะ ถามน้อง
ลองบน
ถามอีกมั่งอีกเดินไหนน้องเลถามน้องเลขอถามน้องเลแล้วกันน้องเลอยากตอบยกมือมา
เอาครู
สองค่ะ
เลเดินไหน
N2ค่ะ
N2 เดิน N2 แล้วหมากขาวจะฆ่าดำหมากขาวต้องเดินไหนอ่ะ
กิน
กินเหรอ
ที่ L4
ถ้าหมากขาวกินดำก็เดินที่
ได้
L1
รอดแล้วนะอย่างนี้รอดแล้วเพราะหมากขาวเดินที่นี่ได้ก็กินกลับ นะครับแล้วก็เชื่อ นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าพอเราเดินที่นี่พอหมากดำเดินที่นี่หมากขาวบอกว่าหมากขาวต่อลงครับ หมากดำทำยังไงครับตีถามตี
L4 ค่ะ
หมากดำทำ
กิน
พอหมากดำกินแล้วหมากขาวเดินที่ไหนครับ
ฟังครูก่อนคิดตามครู
กรอกยาพิษ
ของยาพิษครับ
รอดยัง
มันผิดแล้ว
รอดแล้วถูกไหมครับ
รอดครับ
ข้อนี้เนี่ยรอดชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีจุดให้เราเดินเนี่ยหลากหลายมากนะครับเพียงแต่ว่าจุดที่ถูกต้องก็คือจุดที่ L3 พอเดินปุ๊บหมากขาวตัดหมากมีหมากเดียว only one คือมันเป็นช้อยเดียวทางเลือกเดียวพอเดินตัดเสร็จปุ๊บหมากดำเดินที่นี่ถามว่าหมากดำเดินที่นี่ได้ไหม
ไม่ได้
เพราะเดินที่นี่หมากขาวจะเดินค่าที่ N2 เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรอดชีวิตมีทางเดียวคือจะต้องเดิน N2 ก่อนเป็นเม็ดแรก นะครับพอเดิน N2 ถ้าขาวกิน หมากดำจะเดินให้ตัวเองรอดด้วย M1 ถ้าเรามาเดินที่ L1 เขาจะโยนโค้งนี้ นะครับ ซึ่งพอโยนโค้งมาถ้าดำกินขาวจะเดินเชื่อมนี้ตายแล้วไม่สามารถรอดชีวิตได้นะครับอันนี้รอดสนิทไม่ใช่โค้ง นะครับพอขาวกินดำต้องเดินที่นี่นะครับ มีใครไม่เข้าใจไหม น่าจะเข้าใจกันหมดนะครับโจทย์วันนี้ไม่ยากเนาะคุณจักรคิดว่าน่าคุณจักรน่าจะทำมา4ข้อเนาะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย จะ4ข้อนะครับข้อ